รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 087907
ฮะไม่ถูกลอตเตอรี่อีกแล้ว งวดเนี้ยเราซื้อลอตเตอรี่หมดไปเป็นหมื่น หวังว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งมันก็ไม่ถูกให้ฮะเซ็งเลย สุดท้ายก็ไม่ถูกกับเขาสักทีทำหน้าเซ็งขนาดนี้อย่าบอกนะ ว่าแม่ไม่ถูกลอตเตอรี่อีกแล้ว ถ้ามันถูกง่ายขนาดนั้น ป่านนี้คนก็ถูกกันทั่วทั้งประเทศแล้ว ก็จริงของแกนะ ถ้าอย่างนั้นแม่จะไม่ละความพยายาม แม่จะซื้อหวยต่อไป สักวันรางวัลที่หนึ่งต้องเป็นของแม่ ที่หนูพูดไปแบบนั้น ไม่ใช่ว่าจะให้แม่ซื้อลอตเตอรี่ต่อไป แต่หนูพูดเพื่อเตือนสติแม่ ให้แม่เอาเงินที่ซื้อลอตเตอรี่ไปลงทุนทำมาหากินอย่างอื่น แม่ลองคิดดูสิ การจะถูกรางวัลที่หนึ่งได้ ความน่าจะเป็นมันแค่1 ในล้านเท่านั้นนะถึงยังไงแม่ก็ยังหวังอยู่ดี แกอย่ามาทำให้แม่ไขว้เขวสิ จะไปไหนก็ไปได้แล้ว กับข้าวมาแล้วจ้ะพ่อลูก ทำไมวันนี้ถึงมีกับข้าวแค่นี้เองล่ะแม่ คือว่า ก็แม่เอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่หมดนะสิพ่อ มิ้ลกี้หุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ อีกแล้วเหรอแม่ ก็แม่อยากถูกรางวัลที่หนึ่งนี่จ้ะพ่อ ใครๆก็อยากถูกรางวัลที่หนึ่งกันหมดละแม่ แต่เวลาซื้อเนี่ยต้องมีสตินะ ไม่ใช่ว่ามีเงินเท่าไหร่ก็เอาไปซื้อหมด จนตัวเองลำบากเพราะเวลาเราซื้อลอตเตอรี่เนี่ยมันก็มีทั้งถูกแล้วก็ไม่ถูก ถ้าถูกก็ดีไป แต่ถ้าไม่ถูกเนี่ยสิ เสียเงินเสียทองนะแม่ รู้แล้วนะพ่อเลิกบ่นแม่ได้แล้ว นี่เป็นเงินที่พ่อให้แม่ไว้เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะจ้าพ่อ แล้วก็ห้ามเอาไปซื้อลอตเตอรี่ล่ะ รู้แล้วนะพ่องวดเนี้ยแม่สัญญาว่าจะซื้อลอตเตอรี่แค่ใบเดียวพอ ให้มันจริงเถอะ
คนสุรินทร์ครับ ถูกรอบเนี้ย5ใบด้วย รับไป 30 ล้านนะ
ดูสิ เห็นข่าวคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเราก็อดอิจฉาเขาไม่ได้ วาสนาเขาเนาะ ไม่รู้ว่าเราต้องทำบุญด้วยอะไรถึงจะถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนเขาบ้าง ป้าเอาลอตเตอรี่ใบนั้นให้หน่อยใบเดียวงวดนี้เอาใบเดียวเองเหรอ ใช่นะสิ ซื้อเยอะเดี๋ยวก็โดนผัวด่าอีก อย่าไปกลัวซื้อไปเถอะซื้อเยอะๆเลย ถ้าเองถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมา ผัวเองเขาก็พูดอะไรไม่ได้แล้ว ลองคิดดู ยิ่งเราซื้อเยอะเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการถูกหวยนะ จริงเหรอป้า แต่ที่ผ่านมาฉันก็ซื้อเยอะแล้วนะ แต่ไม่ถูกกับเขาสักที ยังซื้อเยอะไม่พอนะสิ แล้วฉันต้องซื้อเยอะขนาดไหนถึงจะพอ มีเท่าไหร่ก็ทุ่มให้หมดตัวเลย เชื่อป้า ถ้าอย่างนั้นฉันจะเอาบ้านหลังนี้ไปจำนอง เอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่ให้หมดเลยคอยดูนะถ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งขึ้นมา ฉันจะสร้างบ้านหลังใหม่ เอาให้ใหญ่กว่านี้ รับรองลูกกับสามีต้องภูมิใจในตัวฉันแน่ๆ
รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 944 308 944 308
ฮะ ลงทุนไปขนาดนี้ยังไม่ถูกสักใบเลยเหรอเนี่ย ตายแล้วฉันจะเป็นลม ฉันหมดตัวแล้วนะเนี่ย ไม่เหลืออะไรเลย พ่อมิ้ลกี้ แม่ขอโทษนะ เพราะความโลภของแม่แท้ๆเลยทำให้เราไม่มีบ้านอยู่ หนูไม่อยากคุยกับแม่แล้ว ตอนนี้หนูรู้สึกว่าตัวเองเหมือนขอทานเลยอุ้ยอย่าว่าแต่ลูกเลย พ่อก็โกรธโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแท้ๆ จะทำอะไรทำไมไม่รู้จักคิดหน้าคิดหลัง เล่นแค่สนุกขำๆงวดละใบสองใบพ่อจะไม่ว่าเลย แต่นี่แม่เล่นทุ่มจนหมดตัว เป็นยังไงล่ะทีนี้ พวกเราเลยต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้ไง